แมงสาบเนี่ยมันมักจะอยู่ในแหล่งที่มีกลิ่นหืน
ครับ
นะกลิ่นหืนเน่าจากพวกโปรตีนกับไขมันนะครับมันจะชอบอยู่เนี่ยตามท่อระบายน้ำกับตามท่ออากาศที่ระบายอากาศที่มีจากส้วมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับพอมีแมงสาบเนี่ยหนูมันก็จะมาเพราะหนูมันกินแมงสาบเป็นอาหาร
ครับ ครับ ครับ
แล้วงูก็ตามมา
อันนี้บอกว่ามีงูมาด้วย
เพราะงูกินแมงสาบนะครับก็ตรงบ่อส้วมเนี่ยเขาจะมีท่อเพื่อระบายอากาศนะครับมันจะเจาะทะลุฝ้าขึ้นไปนะครับแล้วบ้านหลังนั้นน่ะจะพบเลยว่ามีพวกแมงสาบอยู่บนฝ้าเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ
ครับ ครับ ใช่ ใช่นะเขาบอกมีแมลงสาบเยอะมาก
นะครับก็คือวิธีการก็คือเนี่ยพอเอานิสัยนะครับแมงสาบเนี่ยมันจะชอบมาในแหล่งที่มีกลิ่นหืนเน่า
ครับ
นะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่ ตรงท่อที่
ท่อส้วม
ท่อส้วมกับอีกอันนึงก็คืออยู่ในครัวในอ่างล้างจานใต้อ่างล้างจานตรงท่อเดนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มันจะมากินพวกเศษอาหารเศษคราบไขมัน
ครับ
นี่ก็คือพอเราใช้จุลินทรีย์ผสมน้ำราดกลิ่นไม่มีมันก็ย่อยไขมันหมดนะครับแมงสาบเนี่ยก็จะไปอยู่บ้านอื่นหนีมันจะหนีไปอยู่บ้านอื่น
อ๋อ